สวัสดีครับผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์สังฆติสั้นหน้าเสาห้านะครับ โอเสาห้าที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นะครับก็จะเป็นพระที่ผมได้เข้ามาใหม่นะครับเป็นพระที่หล่อได้สัดส่วนนะครับพิมพ์ทรงนี่สวยงดงามเลยนะครับเป็นพิมพ์เสาห้าหน้าใหญ่นะก็ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับพิมพ์เสาห้านะครับก็คือเขาจะแบ่งด้วยกันทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะครับก็คือ พิมพ์เสาห้าหน้าเล็กเสาห้าหน้ากลางเสาห้าหน้าใหญ่เสาห้าหน้าจัมโบ้และเสาห้าหน้ายักษ์นะครับก็คือ เล่นกันทุกหน้าเลยนะเอาจริงๆแล้วเล่นกันทุกหน้าเลยนะก็ไล่ตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าสำหรับพระหย่อนสวยนะพระศึกๆจนถึงหลักแสนกว่านะครับถ้าแบบหลักแสนกว่านี่คือจะมีความสวยงามมากเลยนะครับของผมนี่ก็คือแบบความสวยและความนิยมระดับกลางๆนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรับชมกันดูนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์สังฆติสั้นหน้าเสาห้านะครับหลักการดูนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนาะเพื่อนๆดูที่สังฆติก่อนเลยถ้าเป็นพิมพ์สังฆติยาวนะครับสังฆติจะมาจรดที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อนะครับถ้าเป็นพิมพ์สังฆติสั้นนะครับก็คือเขาจะอยู่ ประมาณกลางๆขององค์หลวงพ่อนะครับแล้วก็ต่ำลงมานิดนึงนะครับพอรู้ว่าเป็นพิมพ์สังฆติสั้นเสร็จเพื่อนๆก็ต้องมาเทียบที่องค์ใบหน้านะครับสำหรับในการเทียบนะครับจะต้องมีหนังสือในการเทียบนะอ่าอันดับแรกๆเลยเนาะก็คือเพื่อนๆจะ อาจจะเทียบถูกหรือเทียบผิดก็ได้นะครับต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งเลยนะถึงจะเทียบได้นะครับอ่าพอทราบเสร็จแล้วว่าเอ้ยเขาเป็นพิมพ์เสาห้านะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูหลักการพิจารณาอย่างอื่นนะครับอย่างพิมพ์เสาห้านะอย่างเมื่อก่อนเซียนยุคเก่าๆนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นพิมพ์หางแซงเซลก็คือชายสังกตินะครับก็จะเป็น สามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมประมาณนี้นะคล้ายๆกับหางนกแซงเซลนะครับอืม ก็อย่างองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ผมได้มาใหม่นะผมถือว่าพระองค์นี้หล่อได้สัดส่วนได้สมบูรณ์มากเลยนะครับอ่าอย่าง ซุ้มเรือนแก้วของหลวงพ่อนะก็คือจะทะลุขึ้นไปได้ระดับเลยนะครับ ไม่เอียงเลยนะอ่าอย่างบริเวณด้านข้างขององค์หลวงพ่อนะครับ ได้สามเหลี่ยมแบบสวยงามนะครับอย่างพวกพระหัตถ์เนี่ยก็คือ พระเขาก็จะมีการสัมผัสมาบ้างนะครับอย่างพระแปดสิบกว่าปีเนี่ยมีการสัมผัสผมถือว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับอย่างตามซอกเนาะเขาก็จะเป็นฝุ่นของเขานะครับ เป็นฝุ่นอ่าและอย่างพวกพิมพ์สังฆติสั้นหน้าเสาห้านะครับเขาก็จะมีหลักการดูของเขานะ หลักการดูของผมนะอาจจะไม่เหมือนท่านอื่นนะครับก็คือแบบอ่าเพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันที่ผมดูนะคืออย่าง ปลายสมเด็จแก้วก็คือเขาจะติดไม่หมดนะติดไม่หมดนะครับแล้วก็อย่างช่วง ใต้ตาขององค์หลวงพ่อนะครับคือเขาจะมีคล้ายๆเป็นเส้นบากนะครับใต้ตาซ้ายของหลวงพ่อนะใต้ตาซ้ายของหลวงพ่อเนี่ยคือเขาจะเป็นเส้นบากประมาณนี้ และอย่างที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อนะครับพระหัตถ์ขวาขององค์หลวงพ่อเนี่ยก็คือเขาจะเป็นลักษณะประมาณแบบ แหว่งเข้าไปนิดหนึ่งแหว่งเข้าไปนิดหนึ่งนะครับอย่างบางท่านเขาก็จะดูช่วง ข้างแขนด้านซ้ายนะครับคือเขาจะเป็นเส้นซ้อนแต่ผมดูแบบไม่ค่อยถนัด หลักๆที่ผมดูจะประมาณนี้นะครับคือเขาจะดูเป็นเป็นรอยตำหนินะครับอย่างการเล่นพิมพ์เสาห้านะผมมองว่าเอ้ยเราเล่นที่ชอบเลยเพราะราคาก็มีหลายราคามากเลย อย่างเสาห้านะเขาจะมีตั้งแต่พิมพ์หน้าเล็กหน้ากลางหน้าใหญ่หน้าจัมโบ้หน้ายักษ์ก็คือมีอยู่ห้าพิมพ์ ราคานะครับก็เริ่มตั้งแต่ หลักหมื่นนะครับหมื่นกว่านะสำหรับพระต่อโค้ดนะครับคือสภาพหย่อนสวยเลยนะสึกๆเลยหมื่นกว่าจนถึงแบบ top top เลยนะคือประมาณแสนกว่าแบบ สวยเดิมเลยผิวไฟเลยสวยเดิมผิวไฟแล้วก็จะมีองค์หล่อนำเลิกก็จะมีอยู่ห้าสิบองค์นะช่วงบัวเนี่ยคือจะมีอกเราเนี่ย อองค์นั้นแพงนะครับแพงมากเลย หลายๆแสนเลยนะถึงหลักล้านเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ต่อนะครับก็คือพระองค์นี้ผมถือว่าเป็นพระได้สัดส่วนอ่าพวกตามซอกนะ ตามซอกนี่คือเขาจะเขาก็จะเป็นฝุ่นนะครับเป็นฝุ่น สวยงามนะครับบัว นะครับบัวเนี่ยคือเรียงตัวสวยงามพระหัตถ์ อย่างฝ่าพระบาทพระหัตถ์นะครับได้สัดส่วนเลยนะครับเดี๋ยวดูด้าน บริเวณด้านข้างขององค์หลวงพ่ออ่าตรงนี้เขาก็จะมีรอยนิดนึงนะผมถือว่าเป็นเรื่องปกติของพระหล่อนะครับเรื่องปกตินะมีรอยนิดนึงนะครับ อืมเนี่ยอย่าง สวยคมชัดผิวยังแบบอืมยังสวยอยู่เลยนะครับสวย บริเวณด้านข้างอีกฝั่งนึงนะครับ ตานี่คมชัดมากเลยนะคิ้วอุณาโลมนะครับ คิ้วอุณาโลมพระหัตถ์เรียงตัวสวยงามนะครับ จมูก จมูกโด่งมากเลยนะครับเพื่อนๆจมูกโด่งมากเลยนะ เออเนี่ยเขาจะมีร่องรอยการประกบพิมพ์ด้วยนะครับเพื่อนๆมีร่องรอยการประกบพิมพ์ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้เห็นชัดนิดนึงนะครับจะมีร่องรอยการประกบพิมพ์ แต่คือแบบอย่างพวกนี้นะครับคือเขาก็ดูเป็นองค์ประกอบนะอย่างพระเก๊เดี๋ยวนี้คือเขาก็ทำกันได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ จมูกโด่งเลยนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยอย่างด้านหลังนะครับคือผ้าจะต้องผิวพรรณตึงนะ เนี่ยพระผิวพรรณตึงเพื่อนๆเล่นใหม่ๆนะครับก็คือจะแบบยังไม่ทราบว่าพระผิวพรรณตึงเป็นยังไง แต่ถ้าแบบศึกษาไปสักระยะหนึ่งจะทราบเลยนะครับว่าพระผิวพรรณตึงเนี่ย เอ่อเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าแบบเพื่อนๆเข้าใจเบสิกของชินราชอินโดจีนนะผมว่า สามารถเล่นอีก หลายสำนักเลยนะถ้าแบบเราจดจำพิมพ์แม่นๆนะครับแต่คือผมเนี่ยผมอยากไปเล่นหลายๆสายนะแต่คือผมไม่มีเวลาเออผมไม่มีเวลาจริงๆแล้วผมไม่ไม่ได้แบบไปวางแผงอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเล่นอยู่ไม่กี่สาย นะครับ บริเวณด้านหลังโหผิวพรรณตึงสวยงามเลยนะครับเออเดี๋ยวฮะผมให้ดูด้านหลังองค์นี้หน่อย เนี่ยอย่างด้านหลังเนี่ย นะครับก็คือ เขาจะหล่อได้แบบ ค่อนข้างจะสมมาตรเลยนะ ค่อนข้างจะได้ระดับสวยเลยนะครับ สวยนะครับอ่าถ้าเป็นพิมพ์สังกติสั้น เสาห้าหน้าใหญ่นะครับก็คือสังกติด้านหลังคือกระจกคมคม นะครับ อันนี้ก็เอาสายถ่ายมือถือนะผมชอบถ่ายมือถือมากกว่านะผมมองว่าเอ้ยเขาประหยัดดีและสามารถถ่ายได้หลายมุม นะครับถ่ายได้หลายมุม จมูกโด่ง ตาหลวงพ่อเนี่ยคือชัดเจนเลยคิ้วนะครับ องค์ใบหู บริเวณด้านก้นนะครับเรามาศึกษาโค้ดกันบ้าง อย่างโค้ดนะครับองค์นี้ถือว่าตอกได้สมบูรณ์เลยนะถือว่าตอกได้สมบูรณ์เลย อย่างถ้าเพื่อนๆไม่เป็นนะอันดับแรกเลยร่องโค้ดเนี่ยจะต้องคม อย่างโค้ดธรรมจักรตัวนี้คือเขาจะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องจดจำนะ และอย่างพวก อกเราเนี่ยคือที่ผมดูนะผมจะดูเนี่ยช่วงเนี้ย และตามขอบเนี่ยเพราะส่วนใหญ่คือเขาจะติดช่วงขอบไงแล้วรอยตะไบเนี่ยคือรอยตะไบเขาจะเป็นสูตรของเขานะครับ อืมรอยตะไบเขาจะเป็นสูตรนะที่จริงมันไม่ใช่รอยตะไบนะมันเป็นรอยเจียนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็เนี่ยคือ บริเวณตกทรายนะครับอย่างตรงเนี้ยอย่างตรงนี้นะครับถ้ามีเนี่ยก็คือถือว่าโอกาสแท้ มีโอกาสแท้นะแต่คือแบบของเก๊ก็ทำได้นะแต่คือเราดูเป็นองค์ประกอบไง ดูเป็นองค์ประกอบ เนี่ย อ่าอย่างนี้เนาะจะแบบ คมชัดเลย คมชัด องค์นี้ผมก็แบ่งให้เพื่อนๆเช่านะครับแบ่งให้เพื่อนๆเช่านะราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ยินดีนะครับ ผมยินดีปล่อยให้เช่านะครับหรือต้องการดูเป็นวิทยาทานดูเป็นความรู้ก็ยินดีเช่นกันนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ได้ บัตรรับรองจากสถาบันและตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยนะครับจากพี่ป๋องสุพรรณนะครับ จากคุณป๋องนะ ก็ออก เดือนธันวาปีหกเจ็ดก็เร็วๆนี้เองนะครับ เนี่ยอันนี้ภาพสตูนะครับ ภาพสตู ก็สวยเลยนะสวยได้สัดส่วน บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลัง บริเวณด้านข้าง นะครับ บริเวณโค้ดอย่างพระองค์นี้นะที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือพระเขาจะหล่อได้สัดส่วนนะครับคือได้ตรงเลยนะอย่าง บริเวณช่วง ด้านข้างหลวงพ่อนะครับ บริเวณช่วงซุ้มเรือนแก้วนะครับโอ้ได้สัดส่วนเลยพวกบัวเนี่ยคือชัดเจนเลยนะครับ ผิวพรรณตึงใบหน้าสวยงามนะครับพิมพ์เสาห้านะครับคือเขามีหลายราคานะครับเพื่อนๆตั้งแต่หมื่นกว่าจนถึงแสนกว่านะครับ บางองค์ที่มีบริเวณอกเหล่าด้านหน้าเนาะหล่อนำเลิกเนี่ย องค์หนึ่งเป็นล้านเลยนะครับ อ่าองค์หนึ่งเป็นล้านเลยนะ นะครับองค์นี้เนาะก็เป็นพระพิมพ์ประกบนะครับเขาจะต้องมีร่องรอยการประกบนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างบริเวณด้านหลังอ่าองค์นี้ผมถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะ ก็คือพระเขาจะหล่อได้ระดับเลย ตรงนะครับ สังติคมชัดอย่างบริเวณโค้ดเนี่ยผมถือว่าตอกได้เต็มดีนะพิจารณาง่ายดี ตอกได้เต็มพิจารณาง่ายแล้วก็คือบริเวณนี้เนาะก็จะเป็น หล่อแบบตกทรายคือจะไม่เต็มอ่ะ เห็นอย่างนี้นะครับมีโอกาสแท้แล้วเนี่ยอย่างบริเวณเนี้ยคือตกทรายเนี่ย แต่ก็คือจะต้องดูหลายๆส่วนรวมกันนะครับดูจุดนี้จุดเดียวไม่ได้นะครับเพื่อนๆเออใบหน้าคมชัดนะครับ ตาสวยงามนะ บริเวณฝั่งซ้ายนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะ คือเขาก็จะเป็นฝุ่นตามซอกนะครับเพื่อนๆฝุ่นตามซอกอย่างพระหัตถ์นะครับ พระก็ ถือว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะเพื่อนๆค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ร่องรอยการประกบนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลัง ค่อนข้างจะสมบูรณ์องค์นี้ผมก็แบ่งให้เช่านะครับเพื่อนๆเอ่อองค์นี้ผมแบ่งให้เช่านะราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับบริเวณโค้ดเอ่อ โค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ด ธรรมจักรตอกได้คมชัดนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆจะต้องดูความคมก่อนเลยนะ คือนี่จะต้องมีความคมเลยนะครับ อืมและอย่าง โค้ดอกเราอ่าอกเราผมก็จะชอบดูบริเวณขอบๆนะ อกเราผมก็จะชอบดูแบบบริเวณพวกขอบพวกนี้อย่างพวกขอบอ่ะส่วนใหญ่คือมันจะติดขอบมากกว่าไงโอกาสติดเต็มๆลักษณะประมาณนี้ผมว่าค่อนข้างจะหายากนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถทักหาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท เค โอ บี สี่ แปด สี่ แปด นะครับจะมีตัวแอดด้านหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับฟังรับชมจนจบครับสวัสดีครับ